ตัวเองไปยังกลับไม่ได้จะเอาคนอื่นไป น้ำมันไหลจริงๆนะคุณ พี่ต้ามันเป็นน้ำวนเข้าไปแล้วเข้ามาไม่ได้ คุณจะไม่ไหลไปนู่นเหรอ แล้วก็เข้าฝั่งไม่ได้เหมือนเดิมดิ ไปแล้วเข้าไม่ได้
คุณสนุกไหม ไป
โอ้ไม่ได้เอาเชือกแขวนไว้เหรอ
จับไว้ขึ้น คุณขึ้นก่อนจับสองมือโอเคค่อยๆขึ้น โอเค
โอ้คุณเก่งเว้ย โอเค คุณ <laughs> นี่จะไปกระโดดตรงนี้ต่ออีก ไปลูกพอแล้วขึ้นแล้ว